จะขึ้นร้องเพลงไม่บ้าหรือว่าจะชิงโชว์ชิงรางวัล
ใช่ไหม ไม่ได้วันคล้ายๆอย่างเงี้ย
Two, two เพลงวโรจันทร์พวกเราดีกว่าครับ
ที่ลองหนังสือ
ไม่โชว์คนเอาโชว์นี่
อืม โอเค
แวบเดียว
อาจารย์คะบัณฑิตมาแล้วค่ะอาจารย์คะตอนนี้ชอบมาก เดี๋ยวว่า ชอบ เดี๋ยวว่า
ประสานเสียงนะครับมาจากองค์กรกิจกรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีได้แก่สโมสรนักศึกษาทั้ง
ตัวนี้สุดยอด
7 คณะ องค์การบริหารนักศึกษาและสภานักศึกษานะครับ ได้เห็นโฉมหน้าของ ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านศาสตราจารย์ดร.นิวัฒน์ กิ่งงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและขอขอบพระคุณนะครับท่านรักษาการนายกนะครับคุณยุทธพลอังคีนันท์นะครับที่ได้ขึ้นมากล่าวรายงานพร้อมคณะ ขอบคุณครับ ครับ No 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 ร้องได้ช่วยกันเมื่อไรก็รักเธอ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ให้หมดเลยเหรอ หมดเลยนะ
บอกว่าเอาแก้วคืนด้วยทรัพยากรของมหาลัย
คือมีสองอย่างที่ผมนะครับการเป็นศิลปิน ไม่เป็นโรคก็ติดยานะครับ ก็เลยงั้นกูติดยาแล้วกันดูแข็งแรงดีนะเพราะ เป็นโรคด่วนแองไงไม่รู้ นะ
ที่พูดนี่ล้อเล่นนะฮะหยอกกันเล่นเฉย
ก็ บางคนก็บอกเอ้ยทำไมตัวจริงพี่ดำจัง จะบอกน้องว่าไงดี
ตากแดดบ่อยป่ะ
คน ผีหัวขาดเดินได้เขายังทำเลยนะในทีวีนะแค่ทำให้ตัวผมขาวแต่ทำไมจะทำไม่ได้ใช่ไหม
ๆโอ้ยนี่
จริงๆผมกับพี่แอนเนี่ย เหมือนพี่น้องกันนะครับ
อะไรครับนะ
เดินไปไหนนี่สีนี่เทียบเคียงกันได้เลยนะครับ
มันเขาเรียกว่าเป็นคนคมเข้ม
หากวันนี้ไม่มีน้ำตา จะรักเราจบเองเหมือนเพลงที่มันหมดหวังตามกาลเวลา จนเดี๋ยวรักสองเรากลับมาก็คงป่วยกัน ปวดใจ ความรักไม่เคยกลับมา อยู คืนทุน ให้กับสถาบัน
ใช่
นะครับ
แต่อย่าลืมคืนเงินที่กู้รัฐบาลมาด้วยนะ ผมนี่โดนทวงทุกวันเลย
วันก่อน
แต่คืนไปหมดแล้วโชคดีมาก
ไปที่ บยศนะครับโอ้โห
ไป
ฉันรู้ได้ยังไงครับ
ไม่รู้แหละขนาดกูย้ายบ้านยังมาถึงเลย
เป็นศิลปินที่ เห็นหน้าแล้วแบบ
เอ๊ะใครวะ ทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ที่มา
เหมือนกันหมดครับผมก็เป็นบางคนรู้จักกันมาเกือบ10 ปีนะครับ เฮ้ย แกเหรอคนที่ร้องเพลงนี้ นะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคอรัสนะครับแล้วก็ให้พี่อัน
โอ้ยขอบคุณมาก
นี่
คืนเวลาที่ฉันนั้นไม่มีใคร ก็คืนอารมณ์อ่อนไหวที่มาท้าทายใจทำให้ฉันได้รู้หากขาดเธอไปคงอยู่ไม่ไหว แม้เกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไรความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ความอ้างว้างเดียวดายคอยตอกย้ำอยู่เสมอ แม้เกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้เธอสำคัญเพียงใดความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ห่างเหินเท่าไร ก็ยิ่งรู้ ว่าเป็นเธอ